สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เราก็จะมาปั้นดินน้ำมัน สัตว์มีพิษกันค่ะเด็กๆ สัตว์มีพิษนะคะก็มีหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะมีแมงมุมงูตะขาบ แมงป่อง กิ้งกือ ผึ้ง มด หรือว่าตัวหนอนต่างๆนะคะ ก็เป็นสัตว์มีพิษค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็จะให้เด็กๆนะคะ ปั้นสัตว์มีพิษนะคะหนึ่งชนิดนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปปั้นพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
กิจกรรมปั้นดินน้ำมันนะคะ วันนี้คุณ kru.phueng ก็จะมาปั้นสัตว์มีพิษนะคะ วันนี้คุณ kru.phueng จะมาปั้นหนอนนั่นเองค่ะ หนอนก็เป็นสัตว์มีพิษเหมือนกันค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือผลงานของคุณ kru.phueng ค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปชิ้นงานของตนเองส่งมาในอัลบั้มกลุ่มไลน์ให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณ kru.phueng ก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ